สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมจะมาทำน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ กระเทียม หัวหอมนะคะสับ แล้วก็ เครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือปลาร้านะคะ ตัวนี้เป็นปลาร้ากระดี่นะคะ หมูนะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ พิมจะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเคี่ยว ตัวหัวหอมก่อนนะคะ เคี่ยวทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะ หัวหอม พิมพ์ใส่ทั้งหัวหอมใหญ่แล้วก็หอมแดงนะคะ พอสีได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ตัก สะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้นะคะ เอามาพัก ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ไว้ให้แห้ง ตั้งไฟต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเคี่ยวกระเทียมนะคะ เคี่ยวไปจน หอมเลยนะคะ จนสุกนะคะ เคี่ยวกระเทียมนะคะ ตัวสูตรนี้นะคะ น้ำพริกมะเขือใส่ปลาร้านะคะ เป็นสูตรของพิมพ์เองนะคะ ทำกินเองไว้จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ เคี่ยวให้จนเหลืองเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ พิมพ์จะใส่ทั้งตัวปั่นแล้วก็หั่นนะคะ สีจะคล้ายๆเหมือนน้ำพริกอ่องนะคะ พอมะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป มีเป็นตัวด้วยนะ ปลาร้ากระดี่นะคะ ว้าว หอม หลังจากนั้นนะคะใส่ หอมนะคะที่เราเคี่ยวเอาไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย สีน่ากินไหม หลังจากนั้นนะคะ ใส่แคบหมูนะคะลงไป แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเติมพริกสดพริกป่นนะคะ เอาตามใจชอบเลยนะคะใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปโลด แล้วก็ผงนัวนะคะผงชูรสนะ แล้วก็พิมพ์จะใส่เกลือลงไปเพิ่มนะคะ เพิ่มความเค็มนะคะ จะไม่ใส่น้ำปลานะคะ ว่าเดี๋ยวมันจะคาว เป็นไงสีน่ากินไหม อันนี้นะคะจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยนะคะ ดูสีเสร็จแล้วนะคะ ดูสีนะคะ อันนี้ใส่ ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ ใส่กระปุกไว้จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่พิมพ์ทำขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ทำกินบ่อยนะคะ ไว้จิ้มกับข้าวเหนียวนะคะ เวลาแบบว่าไม่อยากทำกับข้าวก็หยิบขึ้นมาจิ้มกับข้าวเหนียวกินได้เลยนะคะ พร้อมผักสดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พิมพ์ก็ใส่กระปุกเอาไว้ด้วยนะคะ ก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาไม่อยากทำกับข้าวก็หยิบมาจิ้มกับข้าวเหนียวได้เลยนะคะ